แจ้งข่าวด่วนท่านผู้ชมลุ้นอีกแล้วฟังด่วนพรุ่งนี้รู้กันได้เต็มหรือจ่ายแค่ครึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้นะคะแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตามที่พาดหัวข่าวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารต่างๆกันไว้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะเล็งจ่ายแค่ครึ่งเดียวแล้วนะคะทุกท่านสำหรับเงินช่วยเหลือล่าสุดซึ่งก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นกันอีกแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ก็เตรียมจับตาดูเลยว่าจะได้รับการเต็มๆหรือทางรัฐบาลจะจ่ายให้แค่ครึ่งเดียวในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งในส่วนของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่รอนะคะรอลุ้นว่าจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องซึ่งก็มีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากทางนบข.นั่นก็คือเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะซึ่งล่าสุดก็จะมีการถกนะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สำหรับเรื่องนี้และก็เล็งว่าจะมีการจ่ายครึ่งเดียวนะคะซึ่งข้อมูลนี้ก็ได้มาจากทางฐานเศรษฐกิจนะคะซึ่งทางฐานเศรษฐกิจก็ลงไว้นะคะว่าให้จับตามองในวันพรุ่งนี้จะมีการถกเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะเร่งว่าแบ่งจ่ายเงินครึ่งเดียวแค่ไร่ละ500 บาทนะคะหวั่นกระทบภาระทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นั่นเองส่วนที่เหลือจะรอจ่ายในระยะถัดไป ซึ่งก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะคะ หลังจากฟังข่าวดีไปนะคะว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลแต่ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกแล้วว่าจะจ่ายให้ครึ่งเดียวก่อนหรือไม่ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทภายใต้โครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/2567 ล่าสุดนะคะ เตรียมเสนอเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 หรือในวันพรุ่งนี้ โดยมาตรการดังกล่าวนะคะ จากขั้นตอนต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านการเห็นชอบจากทางครม.แล้ว เบื้องต้นน่าจะเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาได้ในเดือนพฤศจิกายน 2566 และแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลได้เปิดเผยกับทางฐานเศรษฐกิจนะคะ ว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทที่จะเสนอเข้ามายังครม.ครั้งนี้นะคะ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ จะตัดวงเงินการจ่ายลดเหลือครึ่งเดียวก่อนนะคะ หรือจะแบ่งจ่ายเป็น 2 งวด โดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.จะจ่ายให้ก่อนไร่ละ 500 บาท ส่วนที่เหลือจะทยอยจ่ายให้ในระยะถัดไป เพราะปัจจุบันวงเงินในการดำเนินโครงการมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ หากจ่ายให้คราวเดียวทั้งก้อนเลย จะกระทบกับสภาพคล่องทางการเงินของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ให้ข้อมูลว่าวงเงินที่จะใช้รอบนี้ทางกระทรวงการคลังพิจารณาแหล่งเงินแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้มาตรา 28 ตามพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ เห็นว่าจะแบ่งจ่ายเป็น 2 งวดนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ หากใช้งบกลางซึ่งอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีก็มีวงเงินจำกัด เพราะเหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ 60,000 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งสำหรับการให้เงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ มีกรอบวงเงินจ่ายขาดอยู่ที่ 56,321 ล้านบาท ซึ่งก็กำหนดเป้าหมายนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่นะคะ ประมาณ 4.68 ล้านครัวเรือนโดยจะให้เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทกับเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่หรือคิดเป็นเงินไม่เกิน 20,000 บาทเบื้องต้นนะคะก็มีการกำหนดช่วงเวลาการจ่ายเงินตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ทั้งนี้นะคะในมาตรการช่วยเหลือชาวนานั้นนะคะทางรัฐบาลนะคะที่ผ่านมาได้ออกนโยบายไปแล้ว 2 มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกซึ่งเป็นการปล่อยสินเชื่อของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะเพื่อช่วยเหลือชาวนาในการดูดซับปริมาณข้าวออกจากตลาดซึ่งก็แบ่งเป็น1นะคะสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี2นะคะสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ
โดยทั้ง
2 มาตรการนะคะก็มีวงเงินรวมกว่า 55,038.96 ล้านบาทแบ่งเป็นวงเงินสินเชื่อของธกส. 44,437 ล้านบาทและวงเงินจ่ายขาด 1,601.96 ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะก็รอติดตามนะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 14 พฤศจิกายนสำหรับความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาล่าสุดนะคะซึ่งจะได้รับรวดเดียวก้อนเดียวหรือจะแบ่งจ่ายให้เป็น2งวดนะคะจ่ายให้ครึ่งหนึ่งก่อนให้ไร่ละ500ก่อนและอีก500ก็ทยอยจ่าย จะเป็นแบบนั้นหรือไม่คอยติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ทางช่องจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบเช่นเดิมนะคะวันนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ